นโยบายของ รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลประกาศชัดครับ มีเวลาเพียงแค่สี่เดือนเพราะฉะนั้นนโยบายหลังจากนี้ไปมุ่งเน้น quick win ครับ
เออเร่ง ด่วนเลยนะ
quick win เร่งด่วนเลย
แล้วก็อย่างที่บอกนโยบายที่ส่งไปให้กับสมาชิก
อ่า
ได้อ่านนั้นมีอยู่จริงๆแล้วคือแปดหน้านะฮะ
แปดหน้าแต่มุ่งเน้นโฟกัสไปทั้งหมด สี่ด้าน
สี่ด้านด้านเศรษฐกิจ
เอาทีละด้าน ด้านเศรษฐกิจลดรายจ่ายลดค่าครองชีพ
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวเขาไปลงรายละเอียดพี่โอเอาความความมั่นคง
และ ผลักดันนะไอ้ผลักดันในเรื่องส่งเสริมการสนับสนุนในเรื่องของคนละครึ่ง
อ่าอ่า
อันนี้เร่งด่วนเร่งด่วนเลย
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ความมั่นคงภัยพิบัติแก้ปัญหาเรื่องกัมพูชาปัญหาภัยพิบัติธรรมชาติและเร่งสร้างระบบเตือนภัย
ครับ ครับ ด้านทุจริตคอร์รัปชันการรั่วไหลต่างๆปราบยาเสพติดนะการพนันออนไลน์ด้านนิติบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะยุบสภา
และจะยุบสภาภายในสี่เดือน
อ่ะมาลงรายละเอียดนี่
พอลงรายละเอียดปุ๊บ
เอาด้านอะไรก่อน
ในคำแถลงของคณะรัฐมนตรีที่อนุทินชาญวีรกุล
ครับ
มีสมุดน้ำเงินเป็นคู่มือ
ปกน้ำเงิน
ปกน้ำเงินเอาทีละด้านนะ
ด้านไหนก่อน
เอาด้านนิติบัญญัติกับการเมือง
ครับ
จัดทำประชามติก่อนแก้รัฐธรรมนูญยุบสภาในสี่เดือนนะครับอันนี้ตามที่เราอธิบายไว้
อืม อืม ครับ
ด้านเศรษฐกิจลดรายจ่ายลดค่าครองชีพผลักดันคนละครึ่งลดค่าเดินทางค่าขนส่งและค่าพลังงาน สนับสนุนการใช้พลังงาน
วันนี้วันนี้
ทดแทน
วันนี้รัฐมนตรีพลังงานก็เข้ากระทรวงนะ
เข้ากระทรวง
เข้ากระทรวงแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
อ่า
ให้สัมภาษณ์ถึงว่าทิศทางของนโยบายพลังงานที่จะขับเคลื่อนต่อไปเนี่ยมันเป็นต้นทุนสำคัญเลยนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
จะแก้ปัญหาตรงนี้
จะแก้ปัญหาตรงนี้พลังงานทดแทนคอยดูกันนะตอนนี้ลุ้นกันระทึกอยู่นะ
ครับ ใช่ไหม
ด้านความมั่นคงใช้มาตรการทางทหารและการทูตควบคู่กันไป
ครับ
รักษาอธิปไตยรักษาประโยชน์ของประเทศไทยเป็นจุดหลัก
อืม
ภัยพิบัติทำระบบเตือนภัยป้องกันสาธารณภัยปรับปรุงการดูแลการช่วยเหลือให้รวดเร็วขึ้น
ครับ
แก้ระเบียบหลักเกณฑ์ช่วยเหลือให้คล่องตัวขึ้น
อืม
ด้านสังคมปราบปรามค้ายาเสพติดการพนันพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายฉ้อโกง
อ๋อเหรอ
ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่อย่างร้ายแรงอันนั้นแน่
ภาคเกษตรแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโฟกัสไปที่สองสินค้าหลักที่บอกว่า
คือ
ข้าวกับมันสำปะหลัง
เออ
แล้วแต่มีตัวอื่นด้วยนะแต่จะสี่เดือนนี้โฟกัสตัวนี้
และจะลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยครับ
ครับ
ปุ๋ยที่เป็นต้นทุนของเกษตรกรครับนะ
เออ
ปราบปรามการลักลอบนำผลผลิตจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่น่าจะเป็น
เข้ามาไทย
ทุเรียนด้วยไหมทุเรียนจากเวียดนามด้วยไหม ที่มาสวมสิทธิ์อ่ะ
และสนับสนุนภาคการเกษตรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะสี่เดือนมันจะอัจฉริยะยังไงหาตลาดก่อน
เออด้านสาธารณสุขฮะ
ปรับระบบให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึง การรักษาพยาบาลได้ทั่วถึงและสะดวก
การศึกษาปฏิรูปกฎหมายต่างๆรับมือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งแวดล้อม
นี่
โอ้นี่น่าสนใจนะ
นำประเทศไทยเข้าสู่
ภาวะเนี่ย
ภาวะสังคมคาร์บอนต่ำนั่นหมายความว่าช่วยการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่โหมด green ครับ
Net Zero เลยนะ
อืม net zero
และแน่นอนครับก็คือว่าจะแถลงนโยบายยี่สิบเก้า สามสิบพอแถลงนโยบายจบสามสิบปั๊บ ประชุมครม.วันนั้นทันทีฮะสามสิบกันยาคุ้นคุ้นไหมสามสิบกันยาเป็นวันอะไรครับคุณบากบั่นคุณต้อง
อ่าเป็นวันสิ้นปีงบประมาณครับ
<laughs> เพราะฉะนั้น ต้องประชุมอะไรหรือว่างบประมาณอะไรที่ค้างๆอยู่ ถ้าต้องใช้มติครม.ก็ต้องประชุมวันที่สามสิบเนี่ยฮะถ้าเลยจากนั้นแล้ว เม็ดเงินที่เหลืออยู่ทำยังไงฮะ
เม็ดเงินที่เหลือส่งคืนคลังครับ
<laughs> คุณกลาง
ใช้ไม่ได้ครับจะใช้ได้อย่างเดียวต้องมีมติโอนงบประมาณหรือทำงบประมาณเหลื่อมปีครับ
ครับ
ตอนนี้ เขาว่ากันว่าที่เร่งประชุมวันที่สามสิบอ่ะ
มีมีผลเหรอ
มันมีผลครับ
ก็มีผลหนึ่งห้าเจ็ดนี่เหรอ
งบหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้าน
ครับ
ที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจสี่ด้านโครงสร้างพื้นฐานน้ำคมนาคมการท่องเที่ยว
ดิจิตอลเศรษฐกิจชุมชน
การเกษตรแรงงาน ดิจิทัลและเศรษฐกิจชุมชนนั้นแหละ
ครับ
พี่วีอนุมัติไปทั้งหมดในวันที่ยี่สิบสี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกว่าล้านบาท
ตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือ
อ่า
เหลืออยู่ สองหมื่นหกพัน ล้าน
ใช่
ในหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเหลือ สองหมื่นหกพัน ล้าน และ
โอ
และยังมีงบประมาณอะไรที่เกินหนึ่งร้อยล้านซึ่งต้องขอมติครม.เนี่ยที่เป็นงบของปีงบประมาณปีหกแปดเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อ่า
ถ้าไม่ประชุมสามสิบเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเช่นเรื่องของสวัสดิการหรือว่าอะไรแต่เนี่ยเพราะมันจะเกี่ยวข้องงบประมาณเยอะ
ใช่ ใช่
เลยเป็นความจำเป็นว่าพอแถลงนโยบายปั๊บเนี่ยอำนาจเต็มปั๊บเนี่ยต้องประชุมครม.ทันทีเลยเพราะฉะนั้น
เพราะงบนี้โอนไปในสำรอง
ที่ ครับ
จ่ายฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนแล้วตอนนี้งบจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินเนี่ยพี่วีเหลืออยู่หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
หกรายการสำรองฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนอยู่หกหมื่นเก้า
ในงบประมาณปีหกแปด
ใช่
ซึ่งจะสิ้นกันยายนนี้สามสิบกันยายนนี้
ใช่ ถูกเพราะฉะนั้นต้องประชุมครม.เพื่อมีมติว่าด้วยเรื่องงบ
ร้อนคอ
สำรองฉุกเฉินให้เป็นงบข้ามปีให้ได้ต้องอาศัยมติครม.
เพราะฉะนั้นการประชุมครม.นัดแรกหลังแถลงนโยบายคือสามสิบกันยายนนี้สำคัญยิ่งและท่านนายกอนุทินก็บอกเลยว่าหลังจากนี้การประชุมครม.น่าจะมีมากกว่าหนึ่งครั้งในหนึ่งสัปดาห์เพราะเป็นช่วงเวลาที่มีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
พี่วีผมได้ข่าวมาคุณรู้ว่าเขาจะเรียกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยไปประชุมกันอยู่เนี่ย
ก็ระยะเวลาอันสั้นและต้องควิกวินต่างๆเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นว่าอะไรที่เป็น
อ่า
target สำคัญสำคัญที่เป็นรัฐบาลนำไปสู่การเลือกตั้งครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ